โอ้กำลังสิ แห้งฝนทิ้งช่วง ฝนจะทิ้งช่วง ฮะฮะ
ค่าสั่งเสือใหม่เสือเก่า
ฮะ
เสือโอนค่าเสือ
ไม่
เพราะว่ากี่เพิ่นให้เพื่อนอยู่หนึ่ง200
ผู้ใดกะ
ที่ครบรอบปีหนึ่งเพิ่นบวชนะคะ
อ๋อ ใช่ เอา400เลย
ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดพันตัวเพราะว่าหลายโพด
เอาเลยแม้ระดับเอีย ฮะ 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 ทำเลย
400ตัวนี่มันเท่าไหร่
45,000ได้เยอะกว่านั้นแหละเขาทำให้ฟรีสกินฟรี โลก
ให้ไผสั่งให้ได้ค่ะหลวงตา ไผพิเศษ
ก็นี่ไง สั่งแล้วเมื่อวานเนี่ย ก็โอนตังไปแล้ว โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอโอกาสครูอาจารย์เนาะคณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เมื่อคืนนี้ ไลฟ์สดไปไลฟ์สด ได้10 นาที20 นาทีก็จะ นั่นคือเพลียมาก นะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเสียงด้วย ก็เลยได้30 นาที ก็เลยนอน เนาะ ไม่มีงานมีการทำแต่เหนื่อย <laughs> นะ ไอ้คมกับอีเพชรงานเยอะแต่ว่าสดชื่นมากเลย <laughs> อ้าว นะ หรืออายุเรามากก็ไม่รู้นะ ปีนี้ก็60ย่าง61เนาะ โอ้เกิดมาก็ไม่เคยมีอายุมากขนาดนี้เนาะ มันก็น่าอัศจรรย์อยู่นะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็อยากเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากเป็นเด็ก นะนี่ นะ อยากได้ กระโถนใหญ่ๆอยากได้ระฆังใหญ่ๆมันก็เล็กอยากได้ของเล็กๆมันก็ใหญ่ มันไม่มีความพอดีเนาะ ไม่มีความพอดีใจเราเนี่ยเนาะมันเกินมันขาดอยู่ตลอดเนาะ หรือเรียกว่าตัณหา วิภวตัณหา นะ อยากได้ไม้สั้นมันก็ยาว อยากได้ไม้ยาวมันก็สั้น นะนี่ ใจมันเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อไหร่เนาะใจเราเนี่ยเนาะ ใจที่ไม่เคยฝึกไม่เคยโดนขัดใจ นะ อุปมาเหมือน เราฝึกควายไถนา สมัยก่อนโบราณเขาจะฝึกควายไถนา เอาเข้าสู่ไถใหม่ๆเนาะ มันก็จะดิ้น เต้นขยงโค้งเก้งนะ กระโดดนะ เพื่อจะให้ไปตามร่องไถ นะ มันก็จะดิ้นรนเพื่อจะออกจากไถ ออกจากที่ทำงาน แต่เมื่อดึงเข้าบ่อยๆบ่อยๆเนาะ อาศัยกำลังของสมถะ หรืออานาปานสติดึงเข้ามาอยู่เนืองๆนั่นแหละนะ ควายก็เหมือนกันดึงไปดึงมา อ่อนลงเว้ย ทีนี้พัดไปทางไหนก็ได้ จับใส่คลาดใส่ไถทำงานได้จิตใจเราก็เหมือนกัน นะฝึกได้อบรมได้ โดยเอาศีลเอาธรรมเนาะ เอาสมาธินะ นี่เห็นไหม เพราะนั้นศีลสมาธิปัญญา นะ เราฝึกเรามาฝึกตนฝึกใจนี่แหละนะใหม่ๆมันก็จะแส่สายฟุ้งซ่านดิ้นรนเนาะ ฝึกไปเถอะเนาะ ฝึกไปดีๆมากเข้ามากเข้า มันก็อยู่มันก็เชื่องเนาะ เมื่อมันสงบลงมันยอมอะไรนี่ มันก็จะงดงามจิตใจตรงนี้ ครูบาอาจารย์พูดตลอด ว่าไม่มีอะไรอัศจรรย์เท่าใจ นะไม่มีอะไรร้ายกาจเท่าใจ นะ จำไว้ เพราะที่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้ ไม่ใช่ผีสางเทวดา ไม่ใช่ใครจะมาดลบันดาลสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือใจนี่แหละ ฮะ โดยเฉพาะใจของตัวเราเอง ที่ไปหลงรักหลงเกลียดนะ ส่งออกนอกเขาเรียกว่าสมุทัยไม่ส่งออกไปคิดออกไปเนาะ อยู่นิ่งไม่เป็น นี่ อยู่กับร้อนไม่เป็นอยู่กับเย็นไม่ได้เนาะ นะ เพราะฉะนั้นเนาะ พวกเราต้องมั่นนะ เห็นไหมทำความเพียรเจริญสตินะ เจริญปัญญาเจริญสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาก็รวมอยู่ในอานาปานสตินี่ พอถึงที่สุดแล้ว ศีลก็มีอันเดียว สมาธิก็อันเดียว ปัญญาสติปัญญาก็อันเดียวใจก็อันเดียวมรรคก็มีอันเดียวนั่นคือมรรค จิตมรรคใจหรือเรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา รวมเป็นหนึ่งนะ เรียกว่าเออคตาเนาะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจเนาะ ฝึกฝน อบรมจิตอารมณ์ใจตัวเอง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเนาะ ทุกวันนี้ คนยิ่งไม่มีที่พึ่งไปหาของแปลกๆมาพึ่งเนาะ โดยเรียกว่าทำ ทำอย่างนั้นหมอทำหมอผีหมออะไรว่าไปนี่ไปทางโน้นนะไสยศาสตร์เนาะ บูชากันอย่างนั้นอย่างนี้นะ บูชาผู้ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง บูชาผู้ควรบูชา ยังไงล่ะผู้ควรบูชานะผู้ทรงศีลเป็นศีลวันโตเนาะ ผู้ทรงทำคุณประโยชน์ให้โลกนะให้คนอื่นเรียกว่าคนที่ควรบูชานะ ไม่ใช่บูชา ทั่วไปมั่วซั่วไปนะอันนั้นเขาเรียกว่า สิ่งที่ไม่ควรเนาะโดยเฉพาะชาวพุทธเราเนาะ <coughs> จำไว้นะ บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังนี่ บูชาผู้ควรบูชา คนยังไงล่ะที่ควรบูชา ฮะ อย่างเรากราบพระพุทธรูปเนี่ยเราไม่ได้กราบพระพุทธรูป เรากราบถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะหรือเรียกว่ารัตนตรัยเนาะแก้วสามประการเนาะ นี่ นะกราบลงครั้งที่หนึ่งก็ พุทธบูชา นี่กราบครั้งที่สองธรรมบูชากราบครั้งที่สามสังฆบูชานี่นะ มีพระพุทธเป็นที่พึ่งมีพระธรรมเป็นที่พึ่งมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนี่ นะ ชีวิตตัง อันจิรังเนาะ นัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ พระสงฆ์เนี่ยต้องเป็นสงฆ์ที่ ศีลวันโตหรือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะ ไม่ใช่ว่า อะไร
หลวงตาครับก็มีคอมเมนต์มาอยู่ครับ
ว่าไง
ว่าเขาแค่กราบไหว้เพื่อหวังผลทางโชคลาภแค่นั้นไม่มีอะไรมากมายหมด คนหมดที่พึ่งทำยังไงได้เขาว่าครับ
อ๋อก็ไม่ได้ว่านะพึ่งไปเถอะเนาะที่พูดให้ฟังหมายถึง เกิดให้แค่คิดมุมมองไม่ใช่ไปห้ามว่าไม่ใช่ไป อะไรนะ พูดถึงเรื่องของชาวพุทธเราเนาะ ก็เอาเถอะจะเอา จูงไก่มากราบมาเป็นที่พึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ได้ว่ากันเขาก็พึ่งกันมานานแล้วล่ะนะ จำไว้แต่พระพุทธเจ้าบอกอัตหิอัตโนนาโถหลวงตาพูดถึงธรรมะ พูดถึง คำพูดของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่เอาความเห็นของตัวเองมาใส่เนาะ เราพูดเป็นกลางๆนะจะนับถืออะไรนั่นเป็นสิทธิ์ของท่าน นะเราไม่ว่ากันเนาะ แต่สำหรับพระพุทธเจ้าว่าปูชาจะปูชนียานังเอตมังกรมุตตมังเนาะ บูชาผู้ควรบูชาเนาะคนยังไงล่ะอะไรล่ะที่ควรบูชานะ นะ นะ ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมแล้วเนาะมันไม่มีใครช่วยใครได้หรอก ต้องพึ่งตัวเองพึ่งจิตตัวเองพึ่งสติพึ่งปัญญาตัวเองนะไม่มีใครมาดลบันดาลให้ได้หรอกไม่มีใครให้โชคให้ลาภมึงหรอก นะ จริงๆนะกรรมคือการกระทำพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ กรรมนะ กรรมะเขาเรียกการกระทำนะทำดีๆทำชั่วๆนี่ นะหลวงตาพูดถึง แบบนี้นะ ส่วนจะ เชื่อหรือไม่เชื่อนะเป็นสิทธิ์ของท่าน นะ เราไม่ว่ากันเนาะ
นะครับมีถามสภาวะค้างจากเมื่อคืนครับ จากคุณ ใจพงศ์ครับมีอาการเหมือนคลื่นไฟฟ้าช็อตเล็กๆตรงหลังด้านซ้ายคือสภาวะอะไรครับ
ที่จริงร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยกำลังของไฟฟ้าสถิตอยู่ตลอดนะ ถ้าเราไม่มีกำลังเราก็จะเดินไม่ได้หรอก ฮะจำไว้ มันมีพลังงานอยู่ แต่เราเข้าไปถึงพลังงานตัวนั้นเนาะเขาเรียกพลังงานมันมี นะมีนะ ขอสาธุการกับคนถามด้วยแสดงว่าเริ่มมีกำลังแล้วนะ มีกำลังแล้วมีกำลังของฌานของสมาธิพอสมควรแล้วจึงได้เห็นกำลังตัวนี้เกิดขึ้นเนาะ มีไหมมีไหม
มีครับหลวงตาครับ จากคุณสุประดิษฐ์ครับ สิ่งรอบตัวผมไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของโดนสิง และทุกอย่างที่กล่าวมาสอนธรรมผมอยากทราบว่าตัวอะไรใครมาสิงครับ รบกวนตอบด้วยครับ
อ๋อ <laughs> มาสิงกูมั่งสิ เขาเรียกอุปาทาน เหมือนเราเหยียบงูเนี่ยคิดว่าเชือกก็เฉยใช่ไหม เมื่อเราเหยียบเชือกคิดว่างูแล้วก็กระโดดโยงเหมือนกันแหละนะ หลวงตาพูดตลอดแล้วคืนนี้จะพูดถึงเรื่องทิฏฐิให้ฟัง เรื่องความเชื่อ นะ คืนนี้เดี๋ยวจะเจาะลึกไม่ได้เจาะมานานแล้วนะจะพูดถึงเรื่องการทำลายทิฏฐิทำลายมานะทำลายความเชื่อทิฏฐินี้ที่จริงคือตัวตน คือเป็นอัตตา หรือความเชื่อนี่แหละ เหมือนเราเชื่อว่าเมียเราอย่างเงี้ยเราก็จะรักเมียเราบูชาเมียเราเราเชื่อเรื่องแม่อย่างเงี้ยก็จะเชื่อบูชา เห็นไหม เหมือนเราบูชาความรักอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะเราเชื่อไงนี่เป็นทิฏฐิของเราเป็นความเชื่อของเราจริงไหมเหมือนเราว่าลูกเราอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นทิฏฐิเพราะทิฏฐิที่จริงเกิดจากตัวเรา ฮะ เมื่อเราทำลายทิฏฐิหรือทำลายตัวตนทำลายเนี่ย ทิฏฐิตัวนี้ตัวตนเราจะหายไปเพราะฉะนั้นความเชื่อก็จะไม่มี มันก็จะอยู่ในความว่างมันจะว่างได้ยังไง ฮะ จำไว้ นะ ตอนนี้เราไม่ว่าง นะ ว่างไม่จริงหรอกมันคิดว่าว่าง ฮะจำไว้ นะมันว่างแต่ปากนะ ถ้ามันว่างจริงๆเนี่ยโว้ย มันก็ว่างจากความตัวตนว่างจากตัวตนนี่แหละว่างจากทิฏฐิมานะนี่แหละ ว่างทุกสิ่งทุกอย่างว่างจริงๆพอว่างออกจากอัตตาตัวเนี้ยนะเป็นอนัตตาแล้วเนี่ยโอ้โหนะนี่ นะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ เจอกัน2 ทุ่มนะ เดี๋ยวจะซัดให้มันไปเลย มันพยาค่ะเลยนะอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปรโส ยะถามณีโชติระโสยะถา อภิวานาสีริสะนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสาธุ